ในบทช่วยสอนนี้ เราจะแนะนำวิธีสร้างและจัดการทีมใน Snaptrude การสร้างทีมใหม่ คลิกที่เครื่องหมายบวกถัดจากทีม กรอกชื่อทีม และคลิก Create ระบบจะแสดงหน้าต่างให้คุณเพิ่มสมาชิกทีมโดยป้อนอีเมลของพวกเขา คุณสามารถเลือกเพิ่มสมาชิกทันทีหรือข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อน หลังจากสร้างทีมเสร็จ ทีมของคุณจะแสดงอยู่ทางด้านซ้ายของหน้าจอ พร้อมกับเทมเพลต ไลบรารี และการตั้งค่าอื่น ๆ ของทีม คุณสามารถดำเนินการเพิ่มเติมเกี่ยวกับทีมได้ผ่านเมนูดรอปดาวน์ เปลี่ยนชื่อทีม เพิ่มสมาชิกใหม่ ปรับแต่งบทบาทของสมาชิก ออกจากทีม และลบทีม การเพิ่มสมาชิกทีม ไปที่ Team Member หรือ Team Setting คลิก Add Team Member และป้อนอีเมลของสมาชิกทีม หากต้องการเพิ่มหลายคนให้ใช้เครื่องหมายจุลภาคคั่นระหว่างอีเมล คลิก Send Invite เพื่อส่งคำเชิญ หลังจากเพิ่มสมาชิกแล้ว คุณสามารถแก้ไขสิทธิ์หรือลบสมาชิกออกจากทีมได้โดยใช้เมนูดรอปดาวน์ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตั้งค่าสิทธิสมาชิกทีม โปรดดูบทช่วยสอนถัดไป